เปิด 6 นักร้องเสียงดีแดนเซอร์เต้นมันสุดๆ นอกจากจะไปดูศิลปินแล้วเหล่าบรรดาแดนเซอร์ก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กัน ลีลาท่าเต้นเป็นเอกลักษณ์จนแฟนเพลงจดจำได้ แต่ละเวทีการแสดงนั้นเอาอยู่สนุกสนานมากค่ะ คนที่ 6 โจอี้บอย แรปเปอร์ในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความสุดแห่งวงการแรป ทุกโชว์ของเฮียโจอี้คือครบรสมาก จัดเต็มทั้งศิลปินและแดนเซอร์โดยเฉพาะแพรจ๋าขวัญใจแฟนเพลงของเฮียโจอี้ที่ขยันเต้นมาก เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงและมีเสน่ห์มองเพลินทำเอาหนุ่มๆถึงกับบอกว่าไม่ได้ซื้อบัตรมาดูเฮียโจอี้แต่มาดูน้องแพรจ๋าเต้นค่ะ คนที่ 5 คริสติน่าอากีล่า เจ้าของฉายา Queen of Dance เมืองไทย เป็นราชินีร้านตลับที่ปัจจุบันยังเต้นได้ strong ไม่เปลี่ยน ควีนตีนาว่าเผ็ดแล้วเจอลูกสาวของควีนสกอน เจฟ้าแดนเซอร์คู่บุญคุณแม่ที่เต้นได้สู้ชีวิตมาก ด้วยความหุ่นล่ำกำยำทำเอาคนแซวเจฟ้าว่ารับ2 job กลางวันเป็นบอดี้การ์ดกลางคืนเป็นแดนเซอร์ที่ตัวจริงน่ารักและเป็นกันเองกับแฟนคลับที่สุดเลย คนที่ 4 จ๊ะนงผณี ลูกทุ่งคิวทองที่มีงานคอนเสิร์ตเกือบทุกวัน ทั้งร้องทั้งเต้นและดื่มเป็นเพื่อนคนดูอีกต่างหากทำให้ศิลปินคอพับคออ่อนอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีเหล่าแดนเซอร์ออกมารับช่วงแทน ทีมงานของจ๊ะแต่ละคนไม่ธรรมดา นอกจากเต้นเก่งก็ยังมีความสามารถพิเศษด้านอื่นอีกด้วย อย่างน้องคนนี้กับฉายาตีกระดิ่งที่ตอนนี้น่าจะฮอตแซงหน้าจ๊ะไปแล้ว สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คนดูได้เป็นอย่างดีเลย
ไปเล่นเล้าแล้วเล้าก็จะมี กระดิ่งระฆังเนาะใหญ่ๆอะไรเงี้ยแดนเซอร์หนูอีกระเทยแบกผู้หญิงขึ้นไปนั่นมันใช่ตีกระดิ่งมันเอาไปแล้วก็ตีกระดิ่งตึ๊ก
คนที่ 3 ลำไยไหทองคำ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวฮอตที่มีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสาย แต่ละโชว์ก็ครื้นเครงแทบจะเป็นคณะตลกวงหนึ่งแล้ว นักร้องว่าคุยสนุกแล้วเจอแดนเซอร์ของลำไยเข้าไป คือม่วนจอยขั้นสุด ยิ่งแดนเซอร์ที่ชื่อมิ้นยืนหนึ่งในกวนมากลีลาท่าเต้นไม่มีห่วงสวยร็อกหน้าอัตโนมัติสายสะบัดสุดเหวี่ยงเป็น signature บนเวทีเลย คนที่ 2 เจเจตลิน คุณพ่อสุดหล่อนักร้องยุค 90 ที่มีเพลงดังมากมาย ยิ่งอายุมากก็ยิ่งแซ่บ โดยพี่เจก็มีแดนเซอร์คู่ใจอย่างคุณน้องคอยสร้างสีสันบนเวทีทำเอาแฟนเพลงละสายตาไม่ได้เลย เป็นสายย่อที่เฟี้ยวและเท่สุดๆ หุ่นดีมีมารยาทยกมือไหว้แฟนเพลงตลอด ครูหน่องไม่ใช่แดนเซอร์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นระดับครูสอนเต้นของเมืองไทยที่สอนคนดังมาแล้วมากมาย คนที่ 1 เป็กกี้ศรีธัญญา ศิลปินอารมณ์ดีการันตีความสุข แต่ละโชว์ของเป็กกี้ถือว่ามีสปิริตและมืออาชีพมาก ทั้งคนร้องคนเต้นวิธีแนะนำตัวของแดนเซอร์เป็กกี้ก็บอกได้คำเดียวว่าแซ่บทุกคน และที่ฮอตกว่าใครก็เห็นจะเป็นน้องก้ามปูคนเก่งที่เต้นได้ทุกสถานการณ์ และเอกอบกุลหนุ่มกล้ามแน่นหน้ามนที่ออร่ากระจายมากค่ะ